ไปไหม ไปไหม ไปไหม
ไปไหน
เปิด หนูจะเข้าห้องเหรอ ฝนตกแล้วเนี่ยหนูไม่กลัวเหรอหนูไปอยู่คนเดียว ลากไปไหน ลากออกมา โอ้ย
โอ้
ปล่อยละแอนตาม
เบิ่ง
เอาแม่ให้ยัง เอาไม่มั่นเขามาหนึ่งเดี๋ยววัดตัวนี้
เจ้าเปิดประตู
พี่เด้ทำดีๆจะลากกันนั่นไปไหน สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผมมากินข้าวครับแค่ว่าโอ้ยไฟกับเปิดเดี๋ยวเปิดไฟก็ มากินข้าวแค่ว่าอาบน้ำเรียบร้อยฝนตกพี่น้อง แต่ยังกินมานี่ อุ้ยแมงวันมาแรงใดวะเข้าบ้านยังไงวะ แม่น่าจะเทนี่
นั่นใส่ยัง
ฮะ
อันนี้ใส่ยัง
ไม่รู้ เทเลย เทอะไรก็เทเลย พี่เน่อย่าดื้อนะลูก ความดื้อของนี่นี่ แม่ ผักออกมา จานข้าวจานข้าว จานข้าวจานข้าวมา ผักออกมา โอ้ย เอา ไป
โอ้โห
ขนออกขนออก
อะไรเนี่ย
ฮะ แมงแมลง
จากไหน
อะไรนะ
มาจะใส่กันเนี่ย
แม่งมันจะ บูดเข่าน้ำช่องประตู อันนี้ก็คือ พะโล้ ตะหน่อย นี่ตำเจียวยังดี ผักบ่มีดอกพี่น้อง อันนี้ผัดผัก ให้แพรว่า มากินเขาง่ายๆสไตล์ เฮานี่ล่ะ บ่ได้เฮ็ดกับข้าว ขี้คร้านยามมื้อแลงตะหน่อยขี้คร้าน ช่างแกเถอะ แกจะเอาทำไร ฝนตกด้วยเดี๋ยวนี้พี่น้อง มากินข้าวนำกัน เป็นยังไงคุณแม่แซ่บบ่
มาจ้าพี่น้องจ๋า
สวัสดีด้วยครับแมงวันตัวนี้คือมันเข้ามาได้ไงวะ นี่น้ำจิ้ม
ข้าวกินข้าวเดี๋ยวไฟดับ
บ่ดับดอกเฮาพัฒนาแล้วบ้านเฮาพัฒนาแล้ว นะ เอา
ไปเบิ่งใหม่
คือเป็นจังซั่น
เล่นไปเล่นมาเบิดอารมณ์
พี่ทำอะไรลูก มานอนมานอน ทำไมต้องวิ่งเข้า ทำไมต้องวิ่งเข้าไปในบ้านด้วย ฮะ
เล่นไปเล่นมา
แม่แตกเลย
ใส่
นี่ โยนเมื่อกี้ แม่จัดการนะ
พ่อถุงอันนั้นที่แตกเนี่ยนะพ่อ
พี่เน่ พี่เน่เก็บเลยนะ มาเก็บมาเก็บ มาเก็บปีโป้ใส่เลย พี่เน่เริ่ม แม่อารมณ์ไม่ดีแล้วนะ
ขอโทษแม่ก่อน ลุกขึ้น ขอบคุณค่ะ เอาโอเค นั่น ขอบคุณค่ะแม่ก่อน ขอบคุณค่ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
หิวหิวหิว
หลังแหวนเล่น
มึงเฮ็ดหน้าไปเล่นอีหลี บ่ได้เว้าเล่นเด้ซุมื้อนี่ อยากกินปีโป้แห้งไปซะ
ให้ดีๆ
เฮ้ยเฮ้ย มันลงคอทั้งอันเลยนะ ที่นี่
มา มา ไปใช้หรอ เอามา
จัดการเลยแม่ ต้องแกะทางตูดแม่ เคี้ยวพี่เน่อย่าทำอย่างนั้น นั่นมากดกล้องห้อย ตลาดเกินคน เอาใส่เอาใส่ใส่เนี่ยใส่ ใส่ใส่เออ โอ้ย เฮงไงเฮง ไม่เล่นไม่เล่น
ดื้อครับ ให้ง่ายให้บอกยากเราซื้อๆซะ
อืมอืม อืมนั่นเห็นไหมเอ๊ะ
เอาทิ้งเลยเอาทิ้งเลย
ขยี้ขยี้แม่ น้ำตาแตกเลย <laughs> พ่อบอกว่ากัดตูดให้แก ถ้าเล่นนี่ดิ ไม่ได้เบ้าเล่นพี่น้อง
หูว่าแม่เครียดแล้ว
ก็เป็นความผิดของผู้ใหญ่แหละ
ของผู้ใหญ่ล่ะ
เพราะว่าลูกเขาโง่ไหม
เด็กน้อย <laughs> บอกมันก็บอกว่าได้ดอกเนาะพี่น้อง เอาก็ซ่อนแม่
อืม
อร่อยแซ่บลำยี่ตายอยู่น่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเข้าห้องนะ
ไปล้างมือก่อน
ล้างมือก่อน
มึงข้าวมันเนี่ยสลดใจนะ มึงข้าวมันเนี่ย ที่ปู่ถอยรถเหยียบลูกเหยียบหลานน่ะ
เออ
หลานขวบกับ8 เดือน
ระวังที่สุดอ่ะ
ถอยรถเหยียบหัวเละเลย บัดนี้
อืม
พอเขาเอาหลาน กำลังยุ่งกับศพหลานอยู่ปู่ไปผูกคอตาย ปู่รับบ่ได้
รับบ่ได้ครับ เป็นผู้ใดผู้ใดก็บ่รับบ่ได้
ถอยเหยียบหลานแล้ว บัดนี้ ชาวบ้าน ครอบครัวก็พากันมัวแต่ร้องไห้นำศพหลานนะ
อืม
ปู่ไปผูกคอตาย
เราเสียใจเนาะ
เราเสียใจ
อืม
เราทำลายตัวเราเลยเนี่ย
ที่ว่านี่บ่ถือกันกับปู่ตาหน่อยว่า ที่ตาหน่อยว่าเอลูก นี่ที่ว่าบ่ถือกันกับปู่บ่แม่นเด้ หึ เอมด
เอหมด บ่ถือกันหมายความว่า
ปู่นี่
ปู่มักหยอก
มักหยอกนี่
มักเอานั่นเอานี่มาแล้วนี่ ปู่แล้วสูบยาพันแหมพี่น้อง นี่เราผัดเหม็น เราผัดที่บ่ใกล้ปู่แต่ว่าปู่น่ะมักหอมเรา
อืม
โอ้ไปแล้วนกไปแล้ว
อืม
นกไปแล้ว
ไป
จ้า
แล้วจ้า นกไปแล้ว
เพิ่นก็เลยบ่ค่อยอยากใกล้ปู่
แมว
แมว แมวก็ไปแล้วไปแล้วเหรอ
ไปแล้วบ่แม่นว่า แต่ว่าเพิ่นสนิทกับปู่เด้
เวลาคิดฮอดปู่ก็ย่างไปหาปู่
ไปแล้วลูกไปแล้ว ที่ความหมายจะหน่อยว่าบ่ถือกันก็คือคู่ปรับกันแหม
คือจังน้องพิมพ์กับตาหน่อยค่ะ
มักหยอกกัน
มักกวนกันนะพี่น้อง
ไปแล้วจ้าไปแล้ว
บ่แม่นว่า
ม้าลายไปแล้ว
พี่น้องเข้าใจว่าผิดกันบ่
อืม เพิ่นคิดว่า เป็นหยัง ปู่ฮักนั่นนี่จ้า
ฮักคือหยังเนี่ย
อืม ย่ำ <laughs> ไปแล้ว เอา มันไปยัง
ไปยัง
<laughs> ไอ้กินอะไร
แก้วน้ำเหยียบ ปู่
บ่พี่น้องถามว่าแต่ก่อน แม่มะลิเสียเพิ่น ปู่ฮัก นะ แล้วคือว่าบ่ถือกันจังซี่แหม
บ่ถือกันหมายความว่าเป็น คู่ปรับกัน หมายความว่า
ความหมายของตาหน่อยคือว่า
ปู่มักหยอก
ปู่
หลานบ่มักหยอก
ปู่สิแกล้งนั่นเห็นบ่เวลาเฮานั่นมัน นี่สิบอกปิดประตูเลย
ปิดประตูบ่ให้ปู่เข้า ปู่ก็สิมักเอาขนมเอากล้วยเอาหยังมาให้สิเวลาปู่เปิดประตูสิเนเน่ก็สิบอกปิดปิดปิดจังซี่น่ะ แต่ว่าเวลา ครับครับ เอานั่น แต่เวลา เล่นไปเล่นมาคิดฮอดปู่กะ ไปหาไปแย่งเก้าอี้ปู่
แย่งเก้าอี้
กลับไปแล้ว
เพิ่นฮักปู่คือจังหยังเนี่ย
บ่แม่นว่าบ่ถือกัน
ความหมายคือว่าบ่
บ่ได้ผิดกันเด้พี่ บ่ถือกันก็คือ
บ่หยังจังเว้าจังไดวะ
คู่ปรับเนี่ย คือตาหน่อยกับน้องพิมพ์เนี่ยพ้อหน้ากันก็บ่ถือกัน
แต่ว่าก็ฮัก
แต่ว่าก็ มักเว้า
มาเว้าแย่
มักเว้าแง่จ้าไปแล้ว
ตาหน่อยกับน้องพิมพ์
ปู่ก็มักเว้าแง่นี่เอาอันกล้องหันไปทางไหนไหม
จ้า จ้า ฮะ
ไปแล้ว ปู่ก็มักเว้าแง่นี่สิแหมปู่แล้วมักที่หยอกหยอกแล้วสมมุติว่าหยอกหยอกให้เนี่ยหยอกหยอกแห้งๆน่ะพี่น้องนี่เพิ่นก็สิบ่มักเพิ่นก็สิขิวยาน้ำปู่เพิ่น
ปูสิมาหอมใส่
หอม อันใส่
หนวดน้ำ
นี่สิเหม็นยาสูบน้ำปูนี่ก็สิบอกไม่เอาไม่เอาสิน่ะ เพิ่นก็สิเป็นคือจัง บ้านเฮาก็เอิ้นคู่ปรับบ้านเฮาก็เอิ้นว่าบ่ถืกธาตุกันบ่ถืกกันจังซี่นะบ่ถืกกันภาษา
แต่ว่า ความห่วงใยของปู่น่ะ
แม่น
สิเอาขนมมาให้หลานแล้วก็
บ่ถืกกันนี่บ่ได้หมายความว่าผิดกันเด้ ความหมายของคนอีสานกับคนไทยเนาะมันบ่คือกัน
<laughs> ไป คือยังเวทคือกัน
กับลุงเวทคือกัน
เวทมาแล้ว
เวทมาแล้วนี่ย่านแลนเสียงรถ ถ้าว่าเวทมาแล้วแต่ถ้าเวทเปิดเพลงให้นี่โอ้ยเต้นว่าซั่น น้องว่าเน่ๆเวทมาแล้วสิแลนเสียงรถแต่ถ้าเพิ่นได้ยินเสียงรถผู้ใดแฮงๆคือเสียงรถลุงเวทนี่เพิ่นสิเอิ้นเวทเวทรถเด้
มันจะจำ
เพิ่นได้จำเสียงรถ
เอาอะไรอุ้ย <laughs>
เพิ่นสิจำเสียงรถ
แม่โอ้ โอ้ แม่รถอะไรวะ
เพิ่นสิรถบัม
แม่ รถบัมรถบัมหมู
เพิ่นสิจำเสียงรถเพิ่นสิเอิ้นรถเวทเวทเพิ่นสิเอิ้นรถ
แม่หมุนให้ดิ รถบัมรถบัม เอาเข้าใจลินแต่วันนี้เนี่ยเขาไปนั่งไม่ทัน ฮะ อู้รถบัม งานี่ก็คือหัวแก้วหัวแหวนเพิ่นน่ะ
กราบแล้วกราบไปแล้วเอากราบมาแน่เอา
ไปแล้ว
ไปแล้วเอากราบขี้น้ำกราบขี้น้ำ
กลับไป
กราบไปแล้วนี่ก็ไปแล้วไปเลย ไปเลยไปแล้ว
ก็อยากบอกให้พี่น้องฮู้ว่าบ่ถือกันเนาะ ความหมายของตาหน่อยก็คือว่าคู่ปรับกันแหม ความเอ็นดูอิหยังก็ คือเก่า เพิ่นฮักหลานเพิ่นคือหยัง
เพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่หยอกดอกเนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นฮักเพิ่นก็หยอกเพิ่นก็แพง เพิ่นปู
มีหยังก็ให้
เราเอิ้นลูกปู่เราบ่เอิ้นหลานเด้เราเอิ้นลูกสาวหลาเรา
เพราะว่า ป้อน
บอน ลูกสาวหลาพ่อตอนนี้เห็นไหม
เอ้าก็พ่อกินแล้ว
หอมดากหอมก้นหลานพุ่นวะ
หนูป้อน
ฮักคือหยัง
อ๋อป้อนหนูเหรอ
มาแม่แกะให้แม่แกะให้แม่แกะให้
ทำไง ก็บอกว่าป้อนพ่อ ป้อน
บอน เขาเอิ้นบอนเขาบ่ได้เอิ้นป้อน
ฮะ อ๋อ ถ้าลูกกลมๆป้อนเหรอ
บอน ฟังลูกดีๆได้ไหมเอาลูกอ่ะ
พ่อก็กิน
ลูก
อย่าเอาไปซ่อนไว้นะ
อ่ะลูกอ่ะ บอนขอบคุณค่ะแม่ก่อนยิ้มหวาน ชื่นใจใช่ปะ ซาอีหยังแน่ที่หนาว
มื้อเช้าผมเก็บ ลูกข่อยสุดยอด
อุ้ยอุ้ยอีหยังจับหลังลูกนะเฮ้ย
นี่หยัง นั่งไว้ ผู้ใดบ่มี บ่เคยเลี้ยงเด็กน้อย
ไปเก็บเอาค่ะไปเก็บเอา
ครับนี่บ่ฮู้หรอกว่าเขาดื้อส่ำใดพี่น้อง
ดื้อ ระวังอย่าให้จับอีหยังแง่เขาหูดังเจ้าของแล้วกัน เก็บค่ะเก็บเก็บ เก็บค่ะลูกค่ะ
อยู่ไหนบอลอยู่ไหน
โยนไปใต้ตู้เย็น
มามามาพ่อให้พ่อให้
ดื้อดื้อดื้อพี่น้องจ๋า
อ๋อบอล
เห็นกัน เด็กธรรมดาเด็กน้อยเนาะ
เอาจับเอา
เฮาสิตีซี่นั่นเพิ่นก็
จับเอา จับเอาลูกจับเอา
เจ็บซื่อๆ
ไปก่อนพี่น้อง
แค่นี่แค่ใส่สายตาคู่ก็อยู่แล้วนี่ ไปก่อนจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า